อ้าวก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ หายกันไปนานนะครับตอนนี้ หาไปล้างคอมมา เลยไม่ได้มายุ่งกับการแคสเลยนะครับ ก็ไปหาโหลดไอ้โปรแกรมถ่ายโปรแกรมอัด ต่างๆนานาโปรแกรมตัดต่ออีกโอ้ ก็จะหาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มารื้อฟื้นความหลังกันนิดนึงนะครับ รหัส ถูกไหมวะ เออใช่ถูกแหละ นะครับก็หายกันไปนานมาก ไม่รู้มีใครรอผมหรือเปล่า นะ ซับมันเริ่มไม่กระเตื้องแล้วแสดงว่าต้องมีคนรอไม่มีคนรออยู่แน่นอน นะครับไหนลองเล่นดูดิ ตัวอะไรวะ อ๋อ control อย่างนี้ อ๋อยังพอจำได้อยู่ อ๋อ ระดับไหนแล้วอ้วไม่เลย เอาอยู่นี่นี่หว่า อ๋อ ระดับไหนให้มันรู้บ้าง จังหวะนี้ โอ้โหโอ๊ย เฮ้ยตกเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยอย่าจับ หลุดออกมาหลุดออกมา นี่ไงเป็นไงหลุดออกมาแล้ว หลุดทีกระเด็นขึ้นมาบนฟ้าอะไรประมาณนี้ เฮ้ย โอ้โหชอบมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ไม่ให้ซุ้มให้เสียงไม่เดินมาสะดังเลย ไม่รู้มีคนไทยตอนนี้ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เห็นมันจะ ไม่น่ามันไม่น่าจะเล่นกันอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าในกลุ่มแต่ละกลุ่มผมเห็นแล้วมันไม่ค่อยโพสอะไรกันแล้วนะครับ ใน Attack on Titan เพราะว่า การ์ตูนก็หยุดทำไปแล้ว ซีซั่น2ก็ยังไม่ไอ้นี่ไม่รู้ว่าทำหรือเปล่าแล้วก็ อะไรวะ โอ้ยโทษครับพอดีคุยกับพี่ชาย นะครับ เพราะในกลุ่มเรานี่ เห็นไม่มีการโพสอะไรเกี่ยวกับไททัน แล้ว หรือคนไทยเลิกเล่นแล้ว แล้วอย่าง ในการ์ตูนก็ไม่มีทำต่อผมเห็นไม่มีมานานแล้วแหละ นะครับ ไม่มีแล้วแต่ในหนังสือการ์ตูนยังมีแต่แม่งออกมาเดือนละตอนหรือเปล่าเท่าที่จำเดือนหนึ่งแม่งกว่าจะมานะ ทุกคนแม่งก็รอแบบไอ้สัตว์เอ้ยเดือนหนึ่งแม่งกว่าจะมากูรอไปปีหนึ่งแม่งออกมา12ตอน HK หรือไม่ก็ดีหน่อยแม่งออกมาครึ่งเดือน อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เวอร์เกินไปถ้ามันจะออกช้าอย่างนั้นนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย jumper นะครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ Attack on Titan นะครับคราวหน้าผมจะกลายเป็น cast ฮอนแทนนะ ไม่ cast และไททันนะครับ ก็ขอกล่าวไว้ตรงนี้เลยว่าครับจะมากลับแค่กลับมา cast เกมแบบสมบูรณ์แบบแล้ว นะครับ เพราะช่วงนี้งานยุ่งเหมือนกัน แต่ก็จะพยายามอัพคลิปนะครับ เพราะตอนนี้ก็ปีนึงแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไอคลิปล่าสุดก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยแม่ง งานแนะแนววิชาแนะแนวชัดๆนะ เนี่ยนะครับ นะครับ คลิปฮอนโดยสมบูรณ์แน่แค่5 บาทไม่ใช่ละ ผิดเรื่องละ แล้วก็ฮอนหรือเกมอื่นนี่แหละเกมต่างๆในกาลีน่าเลยแหละ PB FIFA LOL อะไรต่างๆนี้ นะครับเพราะ ว่าผมไม่มีเวลา ไม่ใช่ดิไม่ใช่มีเวลา ไม่ค่อยจะเล่นเกมนี้แล้วเพราะว่าเกมนี้เล่นใน Google Chrome ไม่ได้แล้วนะครับต้องไปเล่นในเบราว์เซอร์อื่นอย่างเช่น Internet Explorer Firefox หรืออะไรวะ Opera อะไรสักอย่าง Opera นะครับ แม่งเลยต้องไปโหลด Firefox มาถึงจะทำคลิปนี้มาได้นะครับ ไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบใช้Google Chrome นะ Google Chrome แม่ง ชอบสุดละแม่งใช้งานง่ายดี ส่วน Firefox ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะแม่ง นะ เพราะปกติใช้ Google Chrome มาตั้งแต่สมัยไหนละ สมัยพระเจ้าเหา เจ้าเหานี่คือใครวะ อยากรู้มานานแล้ว โอ๊ยโอ๊ย ว่าไง ดีนะนั่นไม่ใช่จัมเปอร์ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรมากแล้วแค่จะมาบอกเรื่องแค่นี้แหละครับ คือ หายไปนานเพราะว่าติดเรียน ส่วนใหญ่เลยการบ้านเยอะนะแล้วก็ไปติดเกมฮอนเล่นแต่ฮอนอย่างเดียวเลย ไม่เชิงฮอน เกมอื่นก็มี นะแต่ในเครือข่ายการีน่านี่แหละ ลอสก้าก็มีมาด้วยใช่ไหมวะเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ บอกไว้แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรจะมากกว่านี้แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้ละ บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายแล้วถ้าเขาลบมันกดตัวอะไรวะ B V C X เอ้ย X ไม่ใช่ V โอ้ Z นี่มันเปลี่ยนมุมมองนี่หว่า What the โอ้โหไหนไหน original อ่ะสมัยก่อนนี่ใช้บ่อยเลยนี่โอ้โหแม่งเอ้ย ลำบากกว่าเดิมอีก กด N อ๋อ N นะไปแล้วครับ